ผมแจ้งค่ะเลย
มาละคมๆ ซอยจุ๊พี่น้องชอยจุ๊ มามาพี่น้องมา ป๊อด สุดยอด <laughs>
แถมแล้ว
สรุปโดดเลย
ลูกโดด อ๋อ
อืม อืม
สดๆเลยนะ โอ้กินคักกันเลย แห้งโกบ่เท้าอีก
แซ่บ
ตับสดๆบ่าวคำอูมามิเลยนี่เนาะ โอ้ ว้ามาละ คักๆๆ
หวาน ทำยังไงพี่น้อง
คำใหญ่ๆ
จับเบ๊ะเข้าไป
ป๊าด
อืม เนาะ
<laughs> นี่
อืม
ป๊าด
หวาน
คักๆๆๆ ตับหวาน
อืม
โอ้
อืม
เข้ากันอ่ำล่ำเลยเนาะ แมงวันก็พอแมงวัน มักขนาด
ผมกินกระเทียมผมไม่กินกระเทยนะ อืม
ผมชอบกระเทียมแต่ไม่เอากระเทย
อืม บ่ต้องอีหยังมากมายนะครับพี่น้องจำเบ๊ะเข้าไป อืม อืม
อืม
หวาน
หวานจั่วๆเลย
อืม อืม อืม
อ๋อคำใหญ่ๆตัวนี้
ตอนใหญ่ๆพี่น้องอืม
โอ้ คุยแจ่ว
สแต็กแดกตับ
มีหมด
อืม อืม
อ๋อต่อ คักๆๆๆ ผ่านคลิปนี่
หวาน
อืม
อืม
อ๋อกินคักใส่เต็มที่เลย
อืม
กินชมอยากเลยเนาะ
โอ้ชาวเบิ่งซิกแพคแล้ว
อืม
เบ่งกล้ามไปพร้อมเนาะ
อืมบ่เป็น บ่ได้มากินดิบกับเลื่อนผ่านนะครับพี่น้อง ผมตายมาเอาเรื่องเลย
อืม อืม
ฝูงบินต่ำนี่ก็โอ้กวนอยู่แล้ว
<laughs>
มา
ฝูงบินต่ำ
คนเล่คนเล่คนเล่
คุยมาละมัน อื้อหือกรอบกรอบ
แต่ หวาน
อืม
กินตับเนาะ ตับ ตับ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 ว่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องหมดทุกคน
ปอด คักคักคัก เอาหมดส่ำนี้แหละคลิปเราก็ ขอบใจหลายๆ ที่รับชม
หวาน